เรื่องราวของความลับในวังนะครับ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคกี่สมัยนะครับ มันก็มักจะเป็นสิ่งที่ผู้คนเนี่ยได้ให้ความสนใจกันอยู่อย่างมากเลยนะ เพราะใครจะไปคิดใช่ไหมครับว่าเบื้องหลังภาพที่สวยหรูดู perfect แบบเนี้ยมันกลับมีเรื่องราวที่น่าสลดอยู่เหมือนกันนะครับ ดังเช่นเรื่องราวของภรรยาเจ้าครองนครดูไบท่านนี้ครับ ที่อยู่ๆเนี่ย พระนางนะครับ ก็ได้รีบหอบกระเตงเอาลูกๆทั้งสองของพระนางนะหนีออกไปนอกวังข้ามประเทศไปเลยครับ แล้วก็ไปขอร้องให้คนแถวนั้นเนี่ยได้ช่วยเหลือให้เธอกับลูกๆเนี่ยสามารถหลบหนีความน่ากลัวอะไรที่มันกำลังจะตามตัวพวกเธอมาอยู่นะครับผม ซึ่งแบบไอ้เรื่องราวเหล่านั้นมันคืออะไรกันล่ะทำไมวังดูไบที่ดูเผินๆแล้วผู้คนเหมือนจะแบบอยู่ชีวิตสุขสบายมีเงินทองใช้กันเนี่ย มันมีอะไรน่ากลัวอยู่ในนั้นเหรอนะครับ เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้นะครับ โดยเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เข้าใจเรื่องราวนี้ทั้งหมดอย่างได้อรรถรสเนี่ยแอดก็จะต้องมาขออธิบายเบื้องหลังของภรรยาเจ้าผู้ครองนครดูไบนี่ก่อนละกันนะครับ ว่าเธอเนี่ยเป็นใคร ก็คือเจ้าหญิง Haya bint Hussein หรือแอดจะขอเรียกสั้นๆว่าเจ้าหญิงฮายาตลอดทั้งคลิปเลยละกันนะครับ ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้เกิดมามีชาติตระกูลดีตั้งแต่แรกอยู่แล้วก็คือเกิดมาเป็นลูกสาวของกษัตริย์ของจอร์แดนนะครับ แต่ทว่าก็เหมือนกับตอนเด็กๆเนี่ยองค์เจ้าหญิงก็จะต้องมาเจอกับเรื่องเศร้านะครับ ก็คือพระมารดาของท่านเนี่ยอยู่ๆก็เครื่องบินตกแล้วก็กลับไปเข้าเฝ้าพระเจ้าซะงั้น มันก็เลยได้ทำให้เจ้าหญิงฮายาผู้นี้นะครับ เหมือนกับจะเติบโตมากับทางฝั่งของพ่อเยอะมากกว่า ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเธอไปรับเอานิสัยจากความเป็นพ่อมาหรือเปล่านะ เธอก็เลยดูมีความสนใจทางด้านการบ้านการเมืองหรือว่าเศรษฐกิจอะไรมากเป็นพิเศษเลยนะครับ ซึ่งไอการที่เจ้าหญิงได้สนใจเรื่องราวอะไรแบบนี้ถ้าหากมามองในมุมมองของเราเนี่ยมันก็คงจะไม่แปลกหรอกนะครับ เพราะแบบผู้หญิงก็ทำได้ทุกอย่างใช่ไหม แต่ถ้าว่าถ้าเราไปมองในโซนประเทศอาหรับอะไรพวกนั้นนะเขาก็จะมองว่าไอ้เรื่องการบ้านการเมืองหรือว่าการดูแลอะไรที่มันอยู่นอกครอบครัวเนี่ยนะครับ มันจะเป็นหน้าที่ซึ่งเพศชายเนี่ยควรจะทำได้เท่านั้นนะครับ แต่องค์เจ้าหญิงก็แบบฉันไม่แคร์ค่ะ ฉันก็อยากจะรู้เรื่องราวอะไรพวกเนี้ยนั่นแหละครับ ในเวลาต่อมามันก็เลยได้ทำให้องค์เจ้าหญิงเนี่ยได้เสด็จไปเรียนไกลถึงมหาลัยออกซฟอร์ดในอังกฤษเลยนะครับผม แล้วก็จบการศึกษาออกมาอย่างดีซะด้วย นอกจากนั้นเองอีกหนึ่งเรื่องที่องค์เจ้าหญิงชอบจะทำแบบผู้ชายเลยนะครับ ก็คือการเล่นกีฬาแบบผู้ชายนั่นเอง โดยเฉพาะการขี่ม้าเนี่ย ก็ว่ากันว่ามันเป็นหนึ่งในกีฬาที่องค์เจ้าหญิงทรงโปรดปรานอย่างมากเลยนะ และก็ว่ากันว่ามันเป็นเพราะการขี่ม้าเนี่ยแหละครับ ที่มันก็เป็นหนึ่งในปัจจัยซึ่งทำให้เจ้าหญิงเนี่ยได้มีโอกาสไปพบกับพระสวามีของเธอในอนาคตนะครับ นั่นก็คือองค์มูฮัมหมัดบินรอชิดอัลมักตูม หรือว่า เจ้าผู้ครองเมืองดูไบที่ในเวลาต่อมามันจะมาเกิดเรื่องดราม่าระหว่างเธอกับเขานั่นเองนะครับผม ซึ่งเรื่องในการพบเจอของทั้งสองเนี่ยก็มีอยู่ว่าด้วยความเก่งกาจและก็ความสามารถสูงของเจ้าหญิงเนี่ยมันก็เลยทำให้องค์เจ้าหญิงนะครับดูเหมือนก็จะเป็นเจ้าหญิงที่น่าสนใจมากกว่าเจ้าหญิงอาหรับอื่นๆในยุคเดียวกันอยู่แล้วคือเหมือนกับว่าองค์เจ้าผู้ครองดูไบเนี่ยก็จะแบบมองเล็งๆเจ้าหญิงฮายาเนี่ยเอาไว้แต่ไกลแล้วล่ะครับแต่ก็ยังไม่ได้มีโอกาสมาเจอหน้ากันยังไงล่ะ จนกระทั่งเหมือนมีครั้งหนึ่งนะครับที่เจ้าหญิงท่านเนี่ยได้เสด็จไปในงานแข่งม้าอะไรที่สเปนและนั่นแหละครับทั้งคู่ก็เลยได้ไปเจอกันณงานนั้นพอดีที่เมื่อเจอปุ๊บนะครับกามเทศก็แผลงศรรักให้ปั๊บทำให้ทั้งคู่เนี่ยได้ก่อเกิดความรักซึ่งแก่กันเลยจนกระทั่งในที่สุดนะครับ เจ้าหญิงฮายาของเราเนี่ยก็ได้ตกลงปลงใจมาเป็นอีกหนึ่งในหลากหลายภรรยาของเจ้าผู้ครองเมืองดูไบแล้วนะครับซึ่งตอนแรกที่ทั้งสองได้แต่งงานกันเนี่ยคนเขาก็มองว่าเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นเรื่องราวทางการเมืองอะไรหรือเปล่าที่แบบเจ้าหญิงจะแต่งไปเพื่อผลประโยชน์ของชาติท่านไหมนะครับเนื่องจากมันก็ปฏิเสธกันไม่ได้เลยนะว่าไอการแต่งงานกันเพื่อผลประโยชน์ระหว่างพวกคนชั้นสูงคนในราชวังอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับผมและพอหลังจากที่เจ้าหญิงได้แต่งงานไปเนี่ยทางประเทศจอร์แดนหรือว่าประเทศบ้านเกิดขององค์เจ้าหญิงนะครับก็เหมือนกับจะได้รับผลประโยชน์อะไรจากทางดูไบอยู่เยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นการลงทุนหรือว่าตังอะไรที่ไหลเข้ามานะครับกลุ่มคนก็เลยคิดว่าเอ๊ะนี่นะมันคงจะเป็นการแต่งงานเพื่อผลประโยชน์อะไรหรือเปล่า หากแต่ว่าพอไปสัมภาษณ์จากคนรอบๆตัวเจ้าหญิงนะครับหรือว่าพวกสื่อต่างๆที่ได้ออกมาในช่วงแรกๆเนี่ยมันก็ไม่ได้บอกไปอย่างนั้นเลยนะคือเราจะเห็นได้ชัดว่าเจ้าหญิงเนี่ยก็ดูเป็นภรรยาที่มีความสุขดีนะครับเธอเนี่ยมักจะออกไปปรากฏตัวพร้อมๆกับเจ้าผู้ครองดูไบได้แบบเยอะแยะคือเยอะมากกว่าภรรยาคนที่ผ่านๆมาด้วยซ้ำนอกจากนั้นเองเวลาที่เธอไปปรากฏตัวกับสื่อนะครับเธอก็มักจะมาด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มแล้วก็ให้คำสัมภาษณ์พูดแบบดูสรรเสริญสารมีเธออะไรทุกอย่างเลยนะครับหนำซ้ำทั้งคู่เนี่ยก็ยังมีลูกๆที่น่ารักด้วยกันออกมาอยู่ร่วมถึงสองพระองค์ด้วยจนกระทั่งหลังๆมาภาพลักษณ์ของเจ้าหญิงกับเจ้าผู้ครองเมืองดูไบคู่นี้นะครับก็เหมือนจะกลายเป็นคู่รักต้นแบบในอุดมคติที่หลายๆคนเนี่ยเขามองว่าดูดีแล้วก็อยากจะทำตามแบบนั้นนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าเบื้องหลังมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะขึ้นชื่อว่าในวงการเซเลบคนดังเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเขาก็ต้องทำให้เบื้องหน้ามันดูดีอยู่แล้วหรือเปล่าเบื้องหลังในรั้วบ้านเนี่ยใครจะไปทราบใช่ไหมครับว่าเขาจะเป็นยังไงและนั่นแหละครับมันก็มาถึงวันที่ภาพมายาของทั้งคู่เนี่ยมันก็ได้แตกตู้มออกมาจริงๆซึ่งมันก็จะเป็นช่วงเวลาหนึ่งของปี สองพันสิบเก้า นั่นเองนะครับ ที่อยู่ๆเนี่ย องค์เจ้าผู้ครองนครดูไบนะครับก็ได้ติดต่อไปยังจอร์แดนเลยเพื่อขอให้จอร์แดนเนี่ยได้ส่งตัวเจ้าหญิงพร้อมกับลูกๆของเธอกับเขาเนี่ยกลับคืนมายังดูไบนะครับซึ่งแบบทางกษัตริย์ดูไบที่ในตอนนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนจากพ่อเป็นพี่ชายของเจ้าหญิงแล้วนะครับก็งงมากเลยว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นเพราะแบบเจ้าหญิงก็ไม่เคยได้กลับมาที่จอร์แดนเลยและกษัตริย์จอร์แดนก็งงมากว่าแล้วแล้วแล้วเจ้าหญิงทำไมแต่งงานไปแล้วไม่ไปอยู่ที่วังดูไบอะไรล่ะหรือเธอได้หายไปไหนนะครับผมซึ่งคำเฉลยเนี่ยก็ไม่ต้องรอนานนะครับเพราะพอหลังจากที่องค์เจ้าหญิงได้หายตัวไปสักวับหนึ่งเนี่ยเธอก็ไปปรากฏตัวออกสื่ออยู่นู่นแล้วครับไปโผล่ถึงกรุงลอนดอนของประเทศอังกฤษกันเลยทีเดียวพร้อมกับลูกๆสองคนของพระนางนะครับก็คือเหมือนกับว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยองค์เจ้าหญิงฮายานะครับท่านก็ได้มีการติดต่อกับทูตจากเยอรมันคนหนึ่งอะที่ก็น่าจะเป็นเพื่อนสนิทท่านเนี่ยแหละครับให้ช่วยพาท่านเนี่ยหลบหนีจากดูไบไปยังอังกฤษหน่อยซึ่งเมื่อมาถึงอังกฤษเสร็จนะครับเจ้าหญิงเนี่ยก็ได้มีการไปขอร้องให้ทางการอังกฤษได้ใช้กฎหมายคุ้มครองทางด้านความรุนแรงในครอบครัวนี่แหละมาคุ้มครองตัวท่านแล้วก็ลูกๆของท่านนะครับไม่ให้โดนเจ้าเมืองดูไบเนี่ยลากกลับไปยังดูไบได้นะครับและนอกจากนั้นเองเธอก็เหมือนจะพยายามหาทางใช้กฎหมายอะไรของอังกฤษเนี่ยแหละครับในการมาหย่ากับสามีซึ่งเป็นผู้ครองนครดูไบนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าหลากหลายสื่อจากทุกสำนักที่ได้ติดตามเรื่องของเจ้าหญิงเนี่ยก็ถึงกับงงมากเลยว่าเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นล่ะก่อนหน้านั้นก็ยังออกสื่อดีๆอยู่ด้วยกันเลยไม่ใช่เหรอเห็นไปไหนมาไหนก็ยิ้มแล้วก็ชมแต่พระสวามีของเธอทำไมอยู่ๆถึงกลายเป็นเกลียดกันปุบปับไปได้ถึงขนาดขอหย่ากันเลยล่ะแล้วเนี่ยยังจะมีเรื่องการกลัวว่าเจ้าเมืองดูไบจะมาลักพาตัวพวกเขากลับไปอีก แล้วนอกจากนั้นเองในเวลาต่อมาพี่ชายของเจ้าหญิงซึ่งณขณะนั้นก็เป็นกษัตริย์แห่งจอร์แดนแล้วนะ อยู่ๆเนี่ยก็ได้แต่งตั้งให้องค์เจ้าหญิงฮายานะครับได้กลายเป็นทูตของจอร์แดนประจำกรุงอังกฤษไปซะงั้นนะครับหรือจะพูดง่ายๆก็คือทางพี่ชายเนี่ยก็ได้เข้าข้างเจ้าหญิงนะครับแล้วก็แต่งตั้งให้เจ้าหญิงเนี่ยไปเป็นทูตในอังกฤษกันเลยเพื่อที่หนึ่งเจ้าหญิงจะได้มีโอกาสหลบอยู่ในอังกฤษได้แบบเต็มควันและสองครับเจ้าหญิงเนี่ยท่านก็จะมีโอกาสใช้กฎหมายอะไรของทางอังกฤษได้อย่างเต็มที่คือเหมือนกับทางพี่ชายของเธอเนี่ยก็น่าจะรับรู้เรื่องอะไรมาบางอย่างนี่แหละไม่งั้นพี่ชายก็คงจะไม่ช่วยเธอแบบนี้หรอกนะครับผม ซึ่งถ้าหากใครคิดว่าเจ้าหญิงเนี่ยอาจจะไปประสบกับเรื่องราวการที่เธอโดนเจ้าครองดูไบเนี่ยลดรอนสิทธิเสรีภาพความเป็นหญิงอะไรเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็พอมีอยู่นะครับแต่ทว่าเรื่องนั้นเนี่ยเจ้าหญิงก็เหมือนกับจะยังทนได้ครับหากแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้องค์เจ้าหญิงผู้นี้ทนไม่ได้ต่อไปเนี่ยมันก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับลูกๆของท่านเนี่ยแหละครับหรือถ้าจะให้พูดเจาะจงไปเลยก็คือองค์ลูกสาวคนโตของเจ้าหญิงนะครับที่ตอนนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่ามันจะมีสายคนหนึ่งของเจ้าหญิงฮายาเนี่ยแหละได้มาแจ้งเรื่องกับท่านว่าเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานนะองค์เจ้าผู้ครองนครดูไบหรือว่าพระสวามีของเธอเนี่ยก็จะทำการมั่นหมายลูกสาวของเธอให้กับหนึ่งในเจ้าชายของซาอุที่ตอนนั้นเนี่ยเจ้าชายก็มีอายุปาไปสามสิบสี่กว่าๆแล้วนะครับแต่ทว่าลูกสาวของเธอเนี่ย ยังไม่บรรลุนิติภาวะเลยนะครับซึ่งก็นั่นแหละมันก็ทำให้องค์เจ้าหญิงผู้เป็นแม่เนี่ยรับไม่ได้สิครับซึ่งไอ้เรื่องนี้เนี่ยเอาจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในวังของดูไบนะคือก่อนหน้านั้นมาเนี่ยมันก็จะเคยมีข่าวดังข่าวใหญ่ออกมาที่แบบลูกๆคนอื่นของเจ้าผู้ครองนครดูไบอ่ะก็ได้พยายามหนีออกไปจากวังนะครับเสร็จแล้วเนี่ยก็ได้โดนลักพาตัวกลับมาหลังจากนั้นก็ไม่มีใครได้เห็นเธออีกเลย คือมันจะเป็นดราม่าครั้งใหญ่ที่เขาได้มีการล่ำลือกันไปทั่วโลกเลยนะครับที่ถ้าเดี๋ยวมีเวลาเนี่ยเราจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะแต่ก็เอาเป็นว่านั่นแหละครับด้วยความซึ่งเจ้าหญิงเนี่ยท่านก็เคยเห็นตัวอย่างมาแล้วว่าลูกสาวคนอื่นๆก่อนหน้านั้นที่เกิดจากภรรยาคนอื่นนะครับก็เคยโดนไปแบบนี้แล้วเจ้าหญิงก็เลยกลัวว่าลูกสาวของตนเองเนี่ยเดี๋ยวจะไปซ้ำรอยกับพวกพี่สาวต่างมารดาอะไรแบบนี้หรือเปล่าเจ้าหญิงฮายาก็เลยได้รีบชิ่งฮะพาตัวลูกสาวของเธอเนี่ยออกมาจากทางดูไบก่อนแล้วก็ไปขอลี้ภัยอยู่ที่อังกฤษเนี่ยแหละโดยขอให้อังกฤษนะครับได้ช่วยปกป้องลูกสาวเธอด้วยในกรณีที่แบบองค์เจ้าผู้ครองเมืองดูไบเนี่ยจะมาใช้สิทธิ์ในการแบบดึงลูกสาวของเธอกลับไปเนื่องจากว่าเขาก็เป็นพ่ออะไรแบบนี้นะซึ่งหลังจากที่เราได้ฟังเรื่องราวจากองค์หญิงมาแล้วเนี่ยเราก็คงจะมีความรู้สึกสงสารแล้วก็เห็นใจเจ้าหญิงอะไรบ้างใช่ไหมครับจนกระทั่งเมื่อเราได้มาทราบถึงมูลเหตุต่างๆที่ทางฝั่งของดูไบเนี่ยได้เอามากล่าวหาเจ้าหญิงเนี่ยแหละครับที่ก็เริ่มตั้งแต่ทางเจ้าชายของฝ่ายดูไบนู่นเลยนะครับหรือถ้าจะเทียบยศก็คือลูกเลี้ยงขององค์หญิงนั่นแหละที่ก็รู้สึกเหมือนกับว่าจะไม่ถูกใจองค์เจ้าหญิงฮายาตั้งแต่เธอได้แต่งงานเข้ามาใหม่ๆในวังแล้วนะ เพราะอันนี้นี่นอกจากเรื่องราวที่แบบลูกเลี้ยงก็จะต้องไม่ถูกใจกับแม่เลี้ยงเป็นเรื่องคลาสสิกแล้วนะ มันก็ยังมีเรื่องราวที่ลูกเลี้ยงของเธอเนี่ยได้กล่าวอ้างว่าเจ้าหญิงนะครับดูจะเป็นเหมือนกับหญิงรุ่นใหม่เกินไปหน่อยเป็นหญิงที่ไม่ทำตามขนบประเพณีอันดีงามอะไรแบบนี้เลยคือแต่งตัวสีสันฉูดฉาดใส่กระโปรงอะไรมันแบบสั้นๆหรือว่าดูยั่วๆผู้ชายในสายตาของพวกเขาอะนะครับผม จนกระทั่งนั่นแหละวันหนึ่งไอ้ความยั่วเหล่านี้เนี่ยมันก็เลยเกิดผลเลยเพราะว่าองค์เจ้าหญิงฮายาน่ะได้ไปมีชู้นะครับโอ้ my god แล้วก็ไม่ใช่ชู้ธรรมดาด้วยนะคือว่ากันว่าองค์เจ้าหญิงเนี่ยได้ไปมีชู้กับบอดี้การ์ดผู้หนึ่งที่เป็นชาวอังกฤษซึ่งก็ได้รับหน้าที่ไม่ดูแลคุ้มครองท่านเนี่ยแหละครับโดยบอดี้การ์ดคนนั้นนะครับก็เหมือนจะเป็นหนุ่มกล้ามอกตึงที่มีอายุเพียงแค่สามสิบสามปีหรือว่าน้อยกว่าเจ้าหญิงเพียงแค่สิบปีเท่านั้นเองซึ่งมันก็ดูช่างต่างกับพระสวามีขององค์เจ้าหญิงเหลือเกินนะที่ในขณะนั้นเนี่ยก็มีอายุปาจะไปเจ็ดสิบแล้วนะครับนั่นแหละมันก็เลยคงไม่น่าแปลกใจเลยนะถ้าหากคนจะคิดว่าเจ้าหญิงเนี่ยอาจจะไปมีใจให้กับบอดี้การ์ดอะไรแบบนี้หรือเปล่า ซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็มีข่าวซุบซิบมาจากทางภรรยาของพ่อหนุ่มบอดี้การ์ดนี่เหมือนกันนะครับใช่ครับคือหนุ่มบอดี้การ์ดคนนั้นเนี่ยเอาจริงๆเขาก็แต่งงานมาแล้วด้วยเหมือนกันที่ทางข่าวซุบซิบเนี่ยก็บอกว่าเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยภรรยาของบอดี้การ์ดนะครับก็จะแอบไปซุกซนไปแอบเล่นมือถืออะไรของคุณสามีเนี่ยแหละแล้วก็ไปเห็นภาพหลุดครับซึ่งเธอก็บอกว่ามันเป็นภาพของเจ้าหญิงที่แบบ แต่งตัววาบหวิวในชุดน้อยชิ้นออกมาโชว์นะโอ้เช้าโชว์มากซึ่งเราก็ไม่รู้นะว่าไอ้ข่าวนี้เนี่ยมันเป็นจริงอย่างไรแต่ที่รู้แน่ๆก็คือในเวลาต่อมานะครับภรรยาของบอดี้การ์ดเนี่ยก็ได้หย่าขาดกับบอดี้การ์ดกันครับ ที่ประเด็นคือไอ้ช่วงซึ่งหย่าขาดกันเนี่ยมันก็ดันมาตรงกับช่วงที่เจ้าหญิงนะครับเริ่มจะสนิทกับบอดี้การ์ดคนนั้นพอดีเลยซึ่งเมื่อพูดมาแล้วย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในอดีตเนี่ยมันก็ทำให้หลายๆคนขนลุกนะครับว่าอ๋อ กว่าหลากหลายชั่ววันชั่วคืนที่เราได้เห็นทั้งคู่เนี่ยเขาสนิทสนมกันเหมือนกับเจ้านายที่รักลูกน้องเนี่ยเขาไม่ได้รักกันแบบเจ้านายกับลูกน้องใช่ไหมแต่เขารักกันแบบอื่นใช่ไหมนะครับแล้วถามว่าทำไมเรื่องราวเหล่านี้มันถึงถูกเก็บมาได้อย่างยาวนานแบบนั้นล่ะอันนี้มันก็มีข่าวซุบซิบมาอีกแล้วนะครับข่าวซุบซิบที่ก็บอกว่าองค์เจ้าหญิงเนี่ยก็ได้มีการเปย์ตังให้กับบริการผู้นั้นไงล่ะเป็นเงินจำนวนมากถึง หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์อังกฤษหรือถ้าตีเป็นเงินไทยกลมๆก็ห้าสิบสามล้านบาทไทยอะไรประมาณนั้นนะครับให้บริการคนนั้นไปเลยเพื่อเป็นการปิดปากนะ ไม่ให้บริการได้นำเอาเรื่องราวที่ทั้งสองเนี่ยได้ไปซุกซนกันมาเผยแพร่นะครับ นอกจากนั้นเองในข่าวซุบซิบนี้เนี่ยก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าองค์เจ้าหญิงฮายานะครับท่านก็ได้เปตังให้กับพวกนางสนองพระโอษฐ์ต่างๆของพระองค์นะให้ได้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับอยู่อีกเนื่องจากเราก็รู้ๆกันใช่ไหมครับว่าไอ้พวกข่าวซุบซิบข่าวเสียหายอะไรในวังต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะหลุดมาจากไอ้พวกนางสนองพระโอษฐ์อะไรพวกนี้ทั้งนั้นเลยครับ นั่นแหละเจ้าหญิงก็เลยได้เปตังให้กับสองนางนี้เป็นคนละจำนวนประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านปอนด์หรือว่าเท่าๆกับที่ให้ให้กับบริการเลยนะครับผมเพื่อเป็นการปกปิดความลับอันอื้อฉาวอันนี้ครับ ซึ่งถ้าหากไอ้เรื่องต่างๆเหล่านี้มันเป็นจริงเนี่ยองค์เจ้าหญิงฮายานะก็จะดูเหมือนเป็นตัวร้ายมากเลยนะครับหากแต่ว่าในเวลาต่อมาเนี่ยมันก็เหมือนก็จะมีประเด็นอีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้เรื่องมาได้พลิกมุมอีกแล้วครับก็คือหนึ่ง เอาจริงๆแล้วไอ้กรณีที่เจ้าหญิงไปคบชู้สู่ชายอะไรนี่นะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ทางเจ้าผู้ครองนครดูไบนะเขาได้สร้างขึ้นมาก็ได้ครับผมเพราะเหมือนกับภายในการสืบสวนอะไรในเวลาต่อมาของทางศาลอังกฤษนะเขาก็จะไปพบว่า ท่านเจ้าผู้ครองนครดูไบเนี่ยเหมือนกับจะได้มีการส่งไวรัสตัวหนึ่งของอิสราเอลที่มีนามว่าเพกาซัสนะครับให้ได้เข้าไปยังไม่ใช่แค่มือถือของเจ้าหญิงเท่านั้นนะครับแต่มีการเอาเพกาซัสเนี่ยไปแทรกตามโทรศัพท์ของทีมงานรักษาความปลอดภัยของเจ้าหญิงทีมทนายความของเจ้าหญิงหรือว่า ขุนนางต่างๆที่อังกฤษหรือคนอะไรก็ได้ที่มาเกี่ยวข้องกับคดีของเจ้าหญิงเนี่ยก็ได้โดนไวรัสเนี่ยเข้าแทรกแซงมือถือกันหมดเลยนะครับซึ่งไอ้เรื่องราวการล้วงลับความเป็นส่วนตัวอะไรเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่เขารับไม่ได้มากๆเลยในยุโรปนะครับโดยเฉพาะในอังกฤษนั่นแหละครับทางอังกฤษตอนนั้นเนี่ยเขาก็เหมือนกับจะแบบโอ้โห นี่ท่านผู้นำดูไบท่านกล้าที่จะละลาบละล้วงอะไรมาแทรกแซงระบบกฎหมายของอังกฤษกันเลยแบบนี้เหรอ แล้วประเด็นก็คือไอ้ไวรัสเพกาซัสที่บอกว่ามันมาจากทางอิสราเอลนะครับ จริงๆเนี่ยมันเป็นไวรัสที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อสอดแนมแล้วก็ป้องกันการก่อการร้ายอะไรด้วยนะ แต่ทว่าทำไมกันล่ะ ทำไมมันถึงได้ถูกเอามาใช้ในเหตุผลทางด้านเรื่องส่วนตัวแบบนี้ นอกจากนั้นเพื่อนๆยังจำไอ้เรื่องราวเมื่อกี้ที่แอดได้เล่าไปได้ไหมครับว่ามันก็มีอีกลูกสาวคนอื่นของในวังดูไบเนี่ยที่ก็ได้หนีไปแล้วก็ไปโดนลักพาตัวกลับมานะครับ เขาก็ว่ากันว่านั่นแหละครับทางเจ้าเมืองดูไบเนี่ยก็เคยมีการส่งไวรัสชนิดนี้เนี่ยเข้าไปแทรกแซงตามมือถือของพวกลูกสาวต่างๆเพื่อจะไปลักพาตัวเธอกลับมาด้วยนะครับ คือกลับกลายเป็นว่าไวรัสที่เขาได้คิดขึ้นมาเพื่อปกป้องประเทศชาติเนี่ยอยู่ๆมันเอาไปใช้ในเหตุผลส่วนตัวอะไรซะเยอะแยะกันเลย นั่นแหละมันก็เลยทำให้ทางบางคนของกลุ่มอังกฤษที่อยู่ฝั่งเจ้าหญิงนะก็ยิ่งรู้สึกห่วงถึงความปลอดภัยของตัวเจ้าหญิงแล้วก็องค์ลูกๆมาก คือในตอนนั้นเนี่ยเหมือนจะไม่มีใครสนใจเรื่องข่าวว่าเจ้าหญิงจะไปคบชงคบชู้อะไรละจะมีแต่กลุ่มคนที่เขากลัวว่าลูกสาวของเจ้าหญิงเนี่ยอาจจะโดนจับกลับไปแล้วก็ไปให้คุมถุงชนแต่งงานอะไรอีกหรือเปล่า มันก็เลยทำให้ผลสุดท้ายของการตัดสินในคดีนี้นะครับ องค์เจ้าหญิงเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่ชนะในการหย่าไป ที่ศาลเนี่ยก็จะได้มอบสิทธิในการดูแลบุตรทั้งสองเธอให้อยู่ที่อังกฤษด้วย โดยที่องค์เจ้าผู้ครองนครดูไบนะครับจะต้องจ่ายตังค่าเสียหายในการหย่าร้างนี้เนี่ยเป็นเงินจำนวนถึงฟังดีๆนะ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐหรือว่าประมาณ สองหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทไทยกันเลยทีเดียวให้กับเจ้าหญิงนะครับผมซึ่งว่ากันว่ามันจะเป็นค่าใช้จ่ายในการบอกหย่ากันที่แพงที่สุดในโลกแล้วละมั้งครับที่อันนี้เจ้าผู้ครองนครดูไบจะให้หรือไม่ให้เจ้าหญิงอะไรนี่ก็อีกเรื่องนึงอันนี้แอดไม่รู้ว่าเขามีการจ่ายตังค์หรือเปล่านะครับผมแต่ที่แน่ๆเลยก็คือปัจจุบันเนี่ย ก็ว่ากันว่าองค์เจ้าหญิงนะครับท่านก็ยังได้ใช้ชีวิตแบบลับๆอยู่ในประเทศอังกฤษนี่แหละแล้วก็ไม่ค่อยมีการออกมาเปิดเผยอะไรกับสื่อเท่าไหร่นะเพราะแบบเราก็ต้องเข้าใจนะว่าเจ้าหญิงเนี่ยเธอก็ยังคงเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยของเธออยู่และเธอก็ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยท่านเจ้าผู้ครองนครดูไบนะครับจะมีการส่งใครมาลักพาตัวเธอแล้วก็ลูกสาวเธอเนี่ยให้ได้กลับไปอีกหรือเปล่าแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอดอกจันเอาไว้ตัวใหญ่ก่อนนะว่าเราก็ไม่รู้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกว่าเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยมันจะมีอะไรซ่อนอยู่อีกหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นพวกการเมืองระหว่างอังกฤษกับดูไบอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นได้นะครับแต่ที่รู้แน่ๆเลยก็คือถ้าหากใครมีเรื่องอะไรน่าสนใจอยากให้แอดเอามาเล่านะครับก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างเด้อหรือว่าถ้าใครมี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมแล้ววันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อ บ๊ายบาย